นักแสดงจาก LeapDay ครับวันแก้ตายครับ
วันแก้ตายครับผม
มาถึง EP สุดท้ายแล้วเนาะเร็วเหมือนกันเนาะเพราะว่าเมื่อคราวที่แล้วที่เราเจอกันคือแบบ EP แรก
เหมือนเป็นเดจาวูเลยครับ
หรือมีเสียง
ที่เรากลับมาที่นี่
อืม
ไม่มีใครเล่นกับผม
นี่เต้นแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ดู
ถือว่าแบบเร็วมากๆเพราะว่า
เออเร็วเนอะ
เรามีทั้งหมดกี่ EP นะ12 ใช่ไหมครับถือว่าเร็วมากๆแล้วแค่นี่แค่แบบว่าอาทิตย์ละวันนะใช่ยังเร็วมาก
อืม
ก็ทั้งตื่นเต้นแล้วก็ ก็วันจันทร์หน้าเอ้ยอังคารหน้าก็ไม่มีแล้ว
อุ้ยเฝ้าแล้วนะเฝ้าเลย
แล้ววันนี้มีใครจะมารอปั๊มหัวใจแฟนๆไหมคะ อ้าวนี่เหมือนกัน
ไม่เล่นด้วยเรามีสองคน
เออ
ใช่
เพิ่งเรียนจบเลยกัน
แต่ว่า
เออ
มีครับปั๊ม
อ่ะ EP นี้จะคือ อะไรวะบอกว่า EP นี้ EP สุดท้ายนี้จะแบบเซอร์ไพรส์แฟนๆขนาดไหนคะ สรุปจะมีใครตายเพิ่มไหม
คือจริงๆแล้วผมว่าไม่น่ามีครับผมคือ ผมว่าเป็นแบบการจบที่สมบูรณ์ครับผมใช่คือปูมาเขาเรียกว่า 11 EP
อืม
ผมเชื่อว่าทุกคนยังเดาตอนจบไปได้ แต่วันเนี้ยทุกคนจะได้ดูตอนจบที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอิ่มอกอิ่มใจ
เออ
ใช่ไหมเพื่อน
อ่ะพี่ดิว spoil หน่อย ว่าตอนจบวันนี้จะได้เห็นอะไรทำไมทุกคนหันไปอย่างนั้นนะ
ตอนจบวันนี้จะได้เห็นอะไร
เออ ที่บอกได้
บอกได้
เอาแล้ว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 
ก็ผมว่ามันเป็นตอนจบที่ มันมีความสวยงามของมันแหละ แต่ว่ามันจะเป็นรสชาติใหม่ๆนะครับสำหรับหลายๆคนที่อาจจะติดตามแบบ ของ งานพวกเรามาอะไรเงี้ยพวกผมก็บอกตรงว่ามันเซอร์ไพรส์เหมือนกัน เซอร์ไพรส์ขนาดที่แบบว่าตอนจบก็เป็นสิ่งที่แบบเราไม่ได้ ถึงผมจะดูหนังเยอะๆอะก็ยังไม่ค่อยแบบได้รับรสชาติแบบนี้เหมือนกัน ก็เลยอยากให้ทุกคนลองเรียนรสชาติมันดู มันก็จะมีหลากหลายอารมณ์ แต่ก็อยากให้ทุกคน ลองแบบอินกับมันดูนะครับ
ตอนจบที่ เอาให้แบบว่าถ้า react ตอนจบของดิว react ยังไง
พยักหน้าครับ
ท่าทางท่าทาง
เอาเป็นแบบ
อ่ะน้องป่านล่ะคะตอนจบ
จนถึงตอนนี้หนูยังไม่รู้ตอนจบเลย
คือรู้คร่าวๆแบบว่าตอนจบเป็นยังไง แต่ว่าจบจริงๆอ่ะเราไม่รู้
อ๋อ
ตามที่เคยให้สัมภาษณ์ไป
ไม่ได้100%
คือจริงๆแล้วเราถ่ายตอนจบไว้ประมาณ2-3แบบครับผมใช่เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าทางผู้กำกับเขาจะเลือกแบบไหน
ใช่
แต่รู้สึกว่ามันอาจจะมีโอกาสที่เราไม่ได้เลือกเป็น A เป็น B ไปเลย แต่ว่าเราอาจจะผสมใหม่ไปได้อีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้
แปลว่าตอนถ่ายก็คือ เขาถ่ายไว้เยอะมาก
ครับ
ก็คือไม่ใช่แค่หลอกคนดูหลอกนักแสดงด้วย
ไม่ก็เขาแค่บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่ขอเพิ่มตรงนี้หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะงั้นแล้วน้องกัน react ให้หน่อยได้ไหมอ่ะว่าถ้าตอน
กันไม่รู้ไง แต่มันน่าจะมีความแบบอบอุ่นอยู่ในใจ
หรอ
จริงหรือเปล่าน่าจะเป็นรสชาติที่กลมกล่อมแหละแต่ว่าพอก
หรอ อืม
เออ
ลมกล่อมมันก็ต้องใส่หลายๆอย่างลงไป
วิดีโอฉันเริ่มหรอแต่ EP ล่าสุดมันก็
อืม
ดูเดือดใช่ไหม
เออมันจุกอยู่นะสำหรับคนดูที่ต้องลุ้นไปกับพวกคุณ
อบอุ่นเหรอ
คือ
ผมว่า EP ล่าสุดอะ happy แล้วนะ
อ่
เพราะมันมี
ใช่
า
ซีน happy เยอะอะไรอย่างเงี้ย
มันก็แบบ happy
เออ
คือผมรู้สึกว่า มันแบบเขาเรียกว่าอะไรมันผมก็ลุ้นไปพร้อมกับทุกคนเหมือนกันว่าตอนจบมันจะเป็นทิศทางไหน
อืม
เอาจริงตอนที่เขาปล่อย teaser มาเมื่อวานเนี้ยครับผมที่แบบโปรโมทผมก็ลุ้นอยู่ว่าเออเขาจะปล่อยมายังไงอ๋อก็ยังแบบดีอยู่ดีอยู่ใช่
มันจะมีหักมุมไหมคะ
ไม่มีครับ ใช่ไหมเพื่อน
อ๋อ
อืมมันครับเหมือนแล้วแต่ว่าแบบหลายๆคนถ้าดูเดาไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยครับถ้ามันไม่เป็นแบบที่คิดก็อาจจะเป็นหักมุมก็ได้มั้ง
อืม อืม อืมอืม
เป็นได้หลายอย่าง
ชมได้เลย
เป็นได้หลายอย่างเพราะว่าแฟนๆเดากันไปค่อนข้างหลายทาง
เออ
อืมครับ
อืมอืม
อืม
แต่ก็แน่นอนว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีเฉลยให้เราให้ทุกคนได้รู้เนาะว่าต้นเหตุ
ใช่ครับผม
ครับ
มันคือยังไง
อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าก็จะได้รู้แล้วว่าเป็นยังไง
อืม
ใช่
งั้นอยากถามแต่ละคนเนี่ยค่ะว่าแน่นอนว่ามันผ่านมาเยอะแล้วแต่ตัวละครนี้มันให้อะไรกับเราบ้าง มันสอนให้เราได้รู้อะไรยังไงบ้าง
ก็จริงๆสำหรับตัวละครเดย์ก็ คือผมว่ามันเป็นในเรื่องประสบการณ์การแสดงมากกว่าครับผมคือด้วยความที่เรื่องนี้อย่างที่เคยบอกไปว่าบทมันค่อนข้างไกลตัวมากๆแล้วเราก็ต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะครับใช่แต่ว่าพอได้ on air มา 11 EP เนี่ยก็รู้สึกว่า เราเหมือนแบบ เราได้หลุดไปอยู่ในตัวละครนี้แบบในระยะเวลาหนึ่งเลยมันก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆทางด้านการแสดง
อืม
อะไรที่ปอนรู้สึกว่าเราหลุดเข้าไปในตัวละครนั้นที่เราสัมผัสได้อะ
คือด้วยความที่ตัวละครมัน ไม่น่าจะเจอเรื่องราวแบบนี้ในชีวิตจริงได้อะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออมันแบบ
อืม
ตอนแรกๆที่จะเปิดกล้องก็คิดว่าเราจะทำยังไงดีเพื่อที่จะเข้าไปในตัวละครนี้ครับแต่ว่าพอเราได้ลองถ่ายทำหรือว่าอยู่กับตัวละครนี้นานก็รู้สึกแบบผูกพันเหมือนกัน
อืม อืม
พอวันเนี้ยมาเป็นตอนจบแล้วก็ใจหายเพราะว่าทีน่าไม่มีแล้ว
อืมติดตัวละครนั้นไปใช้ชีวิตจริงไหมคะ
อืม
ไม่มีครับผมคือ มันก็หลุดได้เพราะว่าตอนที่ช่วงเวิร์กช็อปเนี่ยตอนที่เรียนกับครูครูก็มีสอนบ้างว่าแบบวิธีเข้าออกตัวละครเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เพราะตัวเดย์มันค่อนข้างอบอุ่นไงเราเลยไม่รู้ว่าปอนในชีวิตจริงตอนนี้อบอุ่นไหม
ครับ อ๋อถ้าเกิดเป็นเรื่องนั้นก็อบอุ่นอยู่แล้วครับ
แน่ไหมล่ะเออ
ใช่ แต่ถ้าเกิดเรื่องเจอแบบเรื่องราวแย่ๆหรือแบบเก็บ
เออ
อืม
มาดราม่านะไม่มีครับ
อืม
พี่ดิวอะครับ มีไหม
ครับ ก็อย่างตัวละครตัวนี้แหละครับ
นายให้อะไรกับเราบ้างคะ
ก็ รู้สึกผูกพันกับมันนะแล้วก็สิ่งที่มันให้ผมว่ามัน ถ้าหลักๆก็เป็นความ มั่นใจความเชื่อมั่นแล้วกันครับผมรู้สึกว่าถ้ามันไนท์เป็นตัวละครหนึ่งก็เหมือนเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งในตัว ตอนแรกผมก็ยอมรับว่า ผมไม่รู้จะสนิทกับเพื่อนคนนี้ยังไงเหมือนกันเพราะรู้ว่าเขาน่าจะแบบ ไม่ค่อยเปิดใจแล้วก็เรื่องราวเยอะ เรื่องราวหลายๆอันมันเป็นเรื่องราวที่แบบแตกต่างจากคนอื่นมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอได้มารู้จักได้ลองทำการบ้านเวิร์กช็อปเลยไม่คิดว่า ตัวละครนี้จะเปิดใจให้เราขนาดนี้ แล้วพอเราเข้าใจมันเราเพิ่งรู้ว่าแบบมันมีหลายๆอย่างที่เชื่อมกับตัวละครนี้นะ มันอาจจะแบบ บางมุมในชีวิตจริงของผมอาจจะมี สมมติเป็นเลข2แต่ตอนเล่นเป็นไนท์ก็จะเพิ่มจาก2เป็น4หลายๆอันมันทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วก็รู้ว่าเฮ้ย จุดนี้มันน่าจะ เป็นเรื่องที่ดีในการแสดงเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า ตัวไนท์มันก็บอกเราหลายๆอย่างครับแล้วก็น่าจะเป็นตัวละครที่ด้วยความเหตุการณ์มัน เยอะแยะมากมายก็รับว่าเป็นตัวละครที่ ผมน่าจะเข้าใจมันสมบูรณ์ในระดับต้นๆเลยล่ะ
อืม
แบบเส้นเรื่องของมันแล้วก็พอจะเดาได้ว่า ถ้าจบไปแล้วเราไม่ได้ แสดงมันเป็นมันไปแล้วอ่ะ มันจะใช้ชีวิตยังไงต่อหมายถึงตัวผมก็รู้สึกเดาได้นะ ก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนแบบ มันเป็นอีกตัวตนหนึ่งจริงๆก็ให้หลายอย่างมากเลย
น้องป่าน
มานะคะลูก
จริงๆรู้สึกว่าสิ่งที่เขาให้เรามากที่สุดเลยก็คือเหมือนเป็นมุมมองในการใช้ชีวิตหรือการมองสิ่งต่างๆมากกว่ารู้สึกว่าเขาทำให้เราเห็นโลกในมุมที่มันสว่างแล้วก็เบาขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะก่อนที่จะมาเป็นดีมรู้สึกว่าป่านค่อนข้างเครียดเหมือนกันทั้งที่จริงๆตัวละครเนี้ยอาจจะดูไม่มีความซับซ้อนอะไรเลยแต่ว่า
อืม
ด้วยความไม่ซับซ้อนของเขากับนิสัยเดิมของเราที่เรารู้สึกว่าเรารู้จักตัวเองมาเนี่ยค่ะมันค่อนข้าง
อืม
contrast กัน แต่ว่าเหมือนพอเราได้มาลองมองโลกในมุมของตัวละครนี้มันก็ทำให้เราค้นพบมุมใหม่ๆของตัวเองเหมือนกันเพราะว่าเหมือนครูสอนการแสดงหรือแม้กระทั่งตัวพี่ฉีผู้กำกับเองเขาก็จะบอกว่าอยากให้ลองเริ่มจากการหามุมที่ จากตัวเราที่มันมีความใกล้เคียงกับตัวละครไม่ได้อยากให้เป็นคนอื่นไปเลย100%
อืม
เริ่มจากส่วนเล็กๆของป่านก่อนที่รู้สึกว่ามีอะไรบ้างที่มันไปทับซ้อนกับตัวละครนี้ได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะพอทำการบ้านอยู่กับตัวละครนี้มาเรื่อยๆ8 เดือนก็เป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานเหมือนกันเหมือนเราก็ได้ค้นพบมุมใหม่ๆของเราด้วยแล้วก็เขาอาจจะค่อยๆเปลี่ยนเราไปในทางที่ดีขึ้นด้วย
อืม น้องกัน เป็นบทที่ท้าทายมากเลยนะ
แล้วเมื่อกี้ทุกคนตอบเหมือนกันกำลังคิดอยู่ตอนนี้ก็ยังคิดอยู่ก็จะตอบ
จนถึงตอนจบ เออ คือแบบว่า คำถามของกันจะบอกว่าแบบตัวโอโซน
ครับเอา
มันให้
รวมๆเลยแล้วกันเนาะ
เออเออ
อืม
กันว่ารู้สึกว่า อย่างแรกเลยกันว่าได้ความอดทน
อืม
ใช่เพราะความอดทนกันว่าแบบว่าจะรู้สึกว่าเวลาเราได้ถ่ายทำแล้วก็ได้ด้วยเนื้อเรื่องแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็จะมีความอดทนมากขึ้นแล้วก็ โอโซนให้อะไรกันว่ากันได้เห็นความที่เขาได้มีคนคนหนึ่งที่เขาคอยที่จะแบบว่าปกป้องแล้วก็ดูแบบว่า ได้เวลามันสำคัญมากๆแล้วทุกๆปีอะมันก็จะมาถึงแล้วเราทุกคนสี่คนเนี่ยเราเหมือนเป็นทีมเดียวกันแล้วก็ช่วยกันไงว่ามันจะมีทางออกเสมออะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันทำให้เราเห็นในมุมมองนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ได้ความอดทนด้วยที่กองนี้ไม่ว่าจะไปกี่ครั้งเราจะรู้สึกว่าเราต้อง
อืม
เจอสถานการณ์หนักๆทุกครั้งอะไรเงี้ยอยู่ในกองใช่
อืม ได้ไปอ่านนะคะกับบทบาทการเป็นโอโซนของเราแฟนๆ feedback ว่ายังไงเพราะจริงๆมันเป็นบทท้าทายมากเลยนะ
ครับก็ได้ดูครับได้ฟังแล้วก็ได้อ่านอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆครับที่แบบว่า
อืมอืม
ชื่นชอบอะไรเงี้ยกันก็ที่จริงทุกงานเลยก็พยายามเต็มที่แล้วก็อยากทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วพอได้เห็นว่าแฟนๆชอบแบบว่ามีหลายๆคนชอบก็ดีใจมากๆครับก็ต่อไปก็จะทำให้ดีเพิ่มขึ้นไปอีกครับ
อื
ก็อยากให้รุ้นมีซีซั่น2
เห็นไหมเห็น
รอดูตอนจบก่อนว่ามันสามารถมีต่อได้หรือเปล่า
เห็นไหม เออ
เฮ้ยของ
มีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆไหมคะ
ครับ นี่ไง
ที่เขาเออ
แบบนี้ อืมแบบโซเอาอยาก
ครับก็ที่จริงก็ขอบคุณมากๆเลยครับตั้งแต่แบบว่าEP แรกที่เรามาดูด้วยกันก็โซเอาแล้วก็ EP สุดท้ายก็ยังหมดนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยที่เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง4คนนะครับขอบคุณมากครับ
อืมมันเป็นจริงๆเหมือนเรื่องนี้ก็เป็นการเดินทางที่พูดถึงยาวนานเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
อืมเพราะว่าไม่ใช่บทแต่ละบทแล้วเนื้อเรื่องค่อนข้างยากมาก อืมพอมาถึงวันสุดท้ายละ จะบอกอะไรแฟนๆที่เขาเดินมากับเรา1 ถึง 12เนี่ย
จริงๆเราก็อยากจะขอบคุณครับผมจริงๆจากใจเลยเพราะว่าตอนถ่ายทำเนี่ย ค่อนข้างเหนื่อยมากๆแล้วก็ยากมากๆด้วยแต่ว่าตอนที่ถ่ายเราสี่คนจะบอกกับตัวเองเสมอว่าอยากทำให้ดีที่สุดเพราะว่าเรารู้สึกว่าตัวเนื้อเรื่องมันมีความน่าสนใจมากแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบครับใช่เพราะว่าตั้งแต่ EP 1ถึง EP สุดท้ายเนี่ยเราก็มีได้ดู feedback บ้างว่าเออทุกคนชอบแล้วก็ลุ้นว่าจะเป็นยังไงต่อเดาตอนจบเป็นแบบ แตกต่างกันไปก็รู้สึกว่าวันนี้ก็จะได้ดูแล้วก็ลุ้นไปกับทุกคนครับ
ไม่เห็นไหมคะว่าแฟนๆเขาเดาว่าอะไรบ้างได้ไปอ่านไหมคะ
พอ
มีแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่างเงี้ย
เป็นโอโซนเลย เป็นโอโซนเลย
จริงๆก็เห็นบ้าง
น้องการ
เปลี่ยนน้องกันเปลี่ยนเป็นโอโซนเลย
เป็นน้องการก่อนเดี๋ยวเป็นออโซนเป็นน้องการก่อน
ไม่เห็นก็ไม่เห็นเห็นก็ชอบเข้าไปดูที่จริงเราชอบกันอ่ะเป็นคนที่ชอบดู
เออเออ
react ว่าเวลาแบบว่าเขารู้สึกยังไงกับแบบว่าซีนอะไรพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับชอบ
เออ เออ อืม
อืม
อ่ะจนถึงตอนสุดท้ายแล้วเราพูดได้แล้วแหละว่าเราชอบประทับใจซีนไหนบ้าง
ประทับใจซีนไหนใช่ไหมครับ
เออ
มันก็
หรือเราจะเฉลยซีนที่จะดูวันนี้เลยก็ได้ไม่เป็นไรพี่ไม่ติด
อ๋อเพราะว่าอันนี้
ไม่ติดแต่ด้านหลัง
พี่อาติดค่ะตรงนี้ พี่ไงพี่ไม่ติดมีไหมมีไหม12อ่ะ11
เออ
EP ที่ผ่านมาอืม
ประทับใจซีนไหน
มีไหม
คือแบบ
เพราะเรื่องนี้มันถ่ายแบบโหหนักมาก
ไม่น้องกันบอกว่าประทับใจทุกอย่างเพราะน้องกันพูด
ผมประทับใจทุกซีนแหละ แต่ว่าผมชอบซีนหนึ่งใน EP 12 สุดครับ
น้องกันชอบน้องกันบอก
แต่ผมบอกไม่ได้หรอกว่ามันคือซีนไหน
เออ
เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมง
รอปะล่ะรอแล้วเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันใหม่ตอน
พี่อะรอ
รอเล่นรอเล่นรอเล่น
พี่อะรอได้ไง
อืม
เออ
เพราะจริงๆกระแสมันก็ดังไปถึงต่างประเทศด้วยเพราะอะไรข้ามทวีปเลยอ่ะเธอ
อืม
ดังมากๆเลยนะซีรีส์เรื่องเนี้ย
อุ้ยใช่อุ้ย
อุ้ยใช่
อย่างอื่นคือกันดีใจมากๆเพราะว่ากันรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้มันไม่ใช่ซีรีส์ที่ ถ้าสมมติเทรนด์มันจะขึ้นนะก็จะขึ้นแต่แบบถ้าสมมติดูซีรีส์เรื่องอื่นก็จะมีรักๆหวานๆ
เออ อ่ามีจิ้นฟินฟินอ่ะ
จิ้นมันทำให้แบบว่าเทรนด์ขึ้นได้แต่ว่าขอบคุณแฟนๆทุกคนแล้วคนดูที่แบบว่าชื่นชอบเรื่องนี้แล้วก็ช่วยกันมาพูดคุยในทุกๆ EP เพราะว่า
ครับ
อืม
ทุกครั้งที่ซีรีส์เรื่องนี้ออกทุกวันอังคารก็จะมีเทรนด์ขึ้นตลอดขอบคุณมากๆครับ
ครับใช่
อืม
ใช่จริงๆแล้วก็ตั้งใจว่าอยากให้เรื่องนี้มันแบบ ให้คนข้างนอกที่ไม่ใช่แฟนคลับได้ดูเหมือนกันคือผมก็เห็นแล้วว่ามีแฟนๆที่ชอบเหมือนกันก็ต้องขอบคุณแฟนๆของพวกเรามากๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณคนข้างนอกด้วยที่เหมือนกับว่าเลื่อนเจอผ่านทางโซเชียลมีเดียแล้วก็ชอบซีรีส์เรื่องนี้ใช่ เวลาอ่านแล้วก็รู้สึกใจฟูเพราะว่าตอนถ่ายทำก็ตั้งใจกันมากๆแล้วพอเห็นว่าแบบทุกคนชอบก็มีความสุข
พี่ดิวอะค่ะ
อ๋อครับก็ พูด แบบสองคนเลยนะ คือ
เนี่ยเขาอะเขากำลัง
เขาก็อยู่นิ่ง
ตั้งใจเขากำลัง
นะก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนจริงๆแฟนๆที่แบบช่วยกันมาพูดคุยแล้วก็ปั่นเพจอะไรเงี้ยแล้วขอบคุณทุกคนที่แบบสนับสนุนหรือว่าบอกต่ออะไรไปเรื่อยๆเพราะยอมรับคือเอาในมุมความเครียดของผมนะครับผมว่ารู้สึกว่าแบบเอาแบบตัวบทผมกับปอนมันดู น่ากังวลมากเลยอ่ะเพราะว่าตัวเรื่องมันยากครับแล้วถ้า EP แรกๆเราสองคนแบบเฮ้ยทำให้คนเชื่อไม่ได้ว่าแบบ background ของเราเป็นอย่างนี้เรื่องเป็นอย่างนี้มันจะเป็นยังไงคือเราก็ เอาจริงๆก็แอบแบบเฮ้ยคนนอกถ้าเราเข้ามาผ่านเราก็เป็นนักแสดงใหม่อะไรเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะ เชื่อเราไหมแล้วถ้าเชื่อเสร็จเขาจะสนุกกับตัวเราไหมเขาจะรู้เลิกให้กำลังใจตัวละครต่อไหมอะไรเงี้ยครับแต่ผลออกมาก็หลายๆคนชอบก็เลยรู้สึกขอบคุณมากๆแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนเลย
ใช่
ครับ
ก็รู้สึกว่าเราทำงานกันมามันเหมือนเป็นการต่อจิ๊กซอว์ใช้คำนี้แล้วกันร่วมกันต่อกับพี่พี่ภูมิกับพี่พี่นักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานด้วยแต่เรารู้สึกว่าจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือแฟนๆทุกคนแล้ววันเนี้ยมาถึง EP 12มันทำให้เราพวกเราทุกคนรู้สึกเลยว่า สิ่งที่ทำมาทั้งหมดมันคุ้มค่าแล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆถ้าขาดแฟนๆไปในวันนี้จิ๊กซอว์ชิ้นนี้จะไม่มีทางสมบูรณ์ได้เลยอะ แล้วก็อย่างที่บอกก็ thank you all of the international fans both in Asia and out of Asia supporting us, whether you are our previous fans or just someone discovering this series. Thank you so, so much for open your heart and just started watching Leap Days, no matter which episode have you already started, which journey that you accompany with us, it's all appreciated. Thank you so much.
จริงๆแล้วดิวแบบบอกผมตั้งแต่แรกเลยว่า แบบเนี่ยเราต้องตั้งใจทำให้ดีนะ EP 1 EP 2เนี่ยถ้าเกิดเราทำไม่ดีนี่ไม่มีใครดูต่อนะ ก็ดีใจครับ
ให้คะ ถ้าอย่างนั้นให้คะแนนตัวเองหน่อย
โอ้โหผมไม่กล้าให้เลยเพราะผมรู้สึกว่าผมก็ไม่ได้เก่งโอ้ดิวอะครับ
อ่ะงั้นให้คะแนนเพื่อนหน่อย
เอาเต็มเท่าไหร่ดีอะ
อ่ะให้คะแนนตัวเองยากอ่ะให้คะแนนเพื่อนหน่อย
เอาเต็ม 10โอ้โหผมให้11เลย
อ่า
คือตั้งใจจริงๆแบบมีแบบคือนอกจากพี่ชิกจะช่วยกำกับแล้วดิวยังเป็นช่วยกำกับคิวบูด้วยครับใช่คือตั้งใจมาก
เฮ้ย
ใช่
มันไม่ได้จริงจังขนาดนั้น
จริงเหรอ
พี่ดูแบบโอ้โหมันเรื่องจริง
ก็ เขาเล่าอ่ะ
ก็ มันแค่แบบว่า เปิดการ์ตูนอะไรดูแล้วบอกว่าเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าอะไร
ใช่ครับผม
เป็นความประทับใจ
ใช่เล่น
ใช่ยิ่งซีนไหนที่แบบผมแบบแพ้แล้วนี่คือแบบเพื่อนแบบซื้อเลย สู้ไม่ได้เลย
เมื่อกี้ให้ปอนให้คะแนนดิวดิวให้คะแนนน้องป่านหน่อย
น้องป่านนะครับ ผมว่า12ครับ
เฮ้ยเอาไปกันละเอาไปกันละเอาขิงไปเลยขิงไปเลยขิงไปเลย
น้องป่านแบบ บทหนักขนาดนี้แล้วก็เรื่องแรกๆเลยครับทำได้ดีมากเลย ผมยังคิดอยู่เลยว่าถ้าสมมติว่าแบบเท่าน้องป่านผมน่าจะเละเลย
ครับผมเหมือนกัน
จริงๆเลยรู้สึกว่าน้องเก่งมากจริงๆครับ
ป่านให้พี่กัน
โอ้โห คะแนนที่สูงที่สุดเลย หนูจะไม่ให้ใครให้สูงไปกว่านี้ โหพี่กัน ให้100เพราะว่า แล้วว่าพี่กัน
ล็อกมุมไปเลย
สุดสุดสุดยอดเพราะว่าเคยติดตามผลงานพี่กันมาแล้วด้วย แล้วก็รู้สึกว่าพอเข้าซีนเนี่ยพี่กันจะชอบพูดว่ากันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกครั้งเรารู้สึกว่าพี่กันน่ะช่วยแล้ว
พี่กันเป็นตัวทำ
ตัว
ใช่ใช่
บางทีพี่กันก็จะแบบอ่ะป่านลองอย่างนี้เดี๋ยวกันใจอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยให้ประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างนะคะแล้วก็พอเข้าซีนกับพี่กันก็รู้สึกว่ามัน go with the flow ได้ง่าย
พี่การเป็นรุ่นพี่เหรอ
ตาลอย
ไปแล้ว
สรุปคะแนนเต็ม100ป่ะ
ตอนแรกว่าจะ
เต็มสิบเต็มสิบเต็มสิบพี่กันให้พี่ปอนเท่าไหร่
ปอนเอาจริงๆอ่ะ
สอง
ปอนจริง ๆ กันให้เยอะมากที่จริงเอาเป็นตัวเลขก็ให้เยอะอยู่แล้ว เพราะว่ากันเห็นเขาตั้งแต่วันแรกที่พอรู้ว่าจะได้มาเล่นด้วยกันแล้วมันต้องเข้ากับปอน เราไปเรียน acting ด้วยกันตั้งแต่วันแรกอะไรเงี้ย วันแรกที่เขามาถึงนะเฮ้ยวันแรกยังมาตรงเวลาพร้อมกัน แต่ว่าอีกวันหนึ่งที่เราจะเรียนด้วยกันนะก็คือปอนอะ มาก่อนเวลา คือเขาเหมือนแบบว่าไปบอกครูว่าเขาขอมาเรียนก่อนนะก่อนมาเข้ากับพี่กันอะไรเงี้ยเพราะครึ่งบ่ายค่อยมาเข้ากับกันอะไรเงี้ยครึ่งเช้าเขาก็มาเรียนก่อนแล้วเขาค่อยมาเข้ากับกันตอนบ่ายอะไรเงี้ยเราก็เห็น ความนะพอเรียนเสร็จเขาก็ยังไม่กลับนั่งคุยกันกลับแล้วเขายังมานั่งคุยกับครูอีกอะไรเงี้ยเราเห็นถึงความตั้งใจของเขามากๆพอเขาแบบตั้งใจมากแล้วเราก็เวลาอยู่ในกองก็เห็นว่าเขาทำดีมากๆกันว่ามันไม่ใช่แค่กันที่แบบช่วยกันว่าเราสองคนแล้วก็ทุกคนทั้งสี่คนที่ช่วยกัน ใช่
ใช่อย่างนี้บอก
จริงๆที่เขาอยู่จนไอเนี่ยเขานั่งคุยกับครูไม่ได้
เรื่องอื่น
จบ จบเลย และนี่แหละคือผลงานที่พวกคุณจะได้ไปต่อ ในซีซั่นที่2หรือเปล่าไม่รู้
อ่ะ
ก็ถ้าเกิดได้เล่นต่อก็จะได้พัฒนาการแสดงเรื่อยๆอ่ะ
ยอดยอดยอด
แฟนๆด้วยดีกว่า
คือผมพูดตรงๆนะเรื่องก่อนๆสำหรับตัวผมเองนะผมว่าผมเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ขอบคุณสำหรับทุกแรง support แต่ว่าเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าเออแบบเราตั้งใจลองดู อยากรู้ว่าเป็นยังไง แล้วก็เห็นว่าทุกคนชอบครับใช่ก็อยากจะฝึกต่อไปเรื่อยๆเหมือนกัน ก็ถ้ามีซีซั่น2ก็ถือว่าได้ฝึกต่อเหมือนกัน
ยังไม่เบื่อที่หน้ากัน
ผมไม่เบื่อเลยครับ
ลองหันไปมองมอง
เราหัวเราะ
เพื่อนสิ
เมื่อกี้ดิวบอกผมว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวตอนจบแล้วเนี่ยมึงจะไม่ได้เจอกูแล้วนะ แต่รู้นะว่าเจอที่ฟิตเนสตลอด
อ๋อเฮ้ยแต่อาจจะมันอาจจะคิดถึงผมก็ได้ เออจะเข้าซีนด้วยกัน
เดี๋ยวหลุดขำนะไม่มีอะไร
เออจะไปเจอคนเส้นตื้นกว่าคุยปะล่ะ
มีการทิ้งท้ายกัน เขามองหน้ากันแล้วเขาหัวเราะกันตลอด
โอเคนะคะโอเคขอบคุณค่ะ
พิเศษแป๊บนึงครับ
ไปกล้องไหนเนี่ยกล้องช่องวันอยู่ไหนคะ
เราอยู่นี่ค่ะ
สมาธิเราเยอะมาก
อันนี้ยกมือลูกเขามี
เห็นอะไร
เห็นแบบเสาอ่ะ
เอา
เขาอยู่ข้างหน้าเขาบอกให้กินหรอเดี๋ยว
เดี๋ยวภาพนิ่งแป๊บนึงเดี๋ยวขอยกเก้าอี้ออก
ขอยกเขาออก
พี่ยกเขาออกจะได้เห็นกันเป็นตัว
แฟ้มแฟ้มแฟ้มปลดสายปลดสายออกเลย
ครับเดี๋ยว
ได้ไหม
มีโตครับ
จบแล้วพี่ปิดเลย แหม มาเอากล้องมา
เล่นไม่ได้
ถ่ายยัง โอเค จบ
โอ้ยปวดเข่า
มาเดี๋ยวถ่ายให้อันนี้เท่าไหร่